อ่ะเราพามา J Club นะ สำนักแต่งญี่ปุ่น พามาดูคันนี้ดีกว่า นี่พระเอกของเราก่อนจะไปพระเอกของเราเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีดีอะไร คืออะไรยังไง บ้านเรามีหรือเปล่านะ อันนี้เป็น Hiace หลังคาเตี้ย หน้าตาเพิ่งตื่นมาก Hiace หลังคาเตี้ยตัวใหม่ล่าสุดนะ แน่นอนข้างบนเนี่ยก็คือจะมีทั้งเซ็นเซอร์มีทั้งกล้องเพียบเลยนะ แต่ที่เห็นสะดุดตาคือมันจะมีกล้องด้านล่างเลย อันนี้คือตรงรุ่นของเขาเลยนะ เซ็นเซอร์ สปอตไลท์นะ ตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยทีเดียว เซ็นเซอร์รอบคันเลย เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่ง four four sensor เลิศนี่สเกิร์ต Legance ด้านหน้า เห็นไหมอันนี้ข้างในเนี่ยเขาพ่นเป็นสีดำเห็นไหมเขาพ่นเลยนะพ่นเป็นสีดำพ่นเป็นสีดำทั้งหมดมันจะได้ดูดุเดี๋ยวเราให้ดูนะ เห็นนะ ดูดุมาก ดูแล้วมันมันมืดมืดอ่ะมันดูดุฝากระโปรง มาดูข้างนอกก่อนนะ ตัวนี้กระจกเจนเจ็ดใช่ปะนี่เรามีตัวกล้องตัวกล้อง ตัวกล้องนะ ด้านนอกตัวนี้ก็คือข้างในจะเป็นตัว Super เจ แอล ประตูอยู่ด้านขวาเป็นห้าประตูนะ แอบดูช่วงล่างมา ช่วงล่างอันเนี้ยเดิมนะ อันนี้เดิม แหนบก็จะเป็นแหนบแนวนั่งนิ่มนั่งนิ่ม นี่แหนบแหนบแหนบตัวนี้ก็คือใช้ได้ ดูด้านหลัง นี่ ไฟ ตัวมือเปิดท้ายก็จะเป็น dark เหมือนกัน ข้างบน เป็นกล้องแล้วนะ ไฟเบรกบนหายไปละ ก็จะเป็นกล้อง อันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ตัวผมชอบชอบที่มันเป็นไฟเบรกบนมากกว่า เพิ่มเติมก็คือตัวนี้เดิมของเขาเนี่ย จะเป็นเรียบเลยนะ เป็นเรียบเลย ให้ดูคันโน้นนะ เรียบเลยแบบนี้เลย พอเรียบเสร็จปุ๊บก็ อันนี้มันปิดไฟไฟเบรกบน อันนี้ไม่เป็นไร เป็นสไตล์เขา เดิมมันจะเป็นไฟเบรกบนเหมือนคันนู้นนะ ไฟเบรกบนแบบนู้น อันเนี้ยเดิมปิดไฟเบรกบนไม่เป็นไร แต่อันเนี้ยปิดไม่ได้ เพราะมันเป็นกล้องนะ คันนี้มีระบบตัวนี้นะ เขาเรียกว่าตัวระบบ BSM นี่ครับ ก็คือเป็น blind spot นั่นแหละ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นคือเปลี่ยนกระจก ออกมานะ เปลี่ยนเลนส์ตัวนี้เลนเลนทั้งชิ้นชิ้นนี้นะ เปลี่ยนออกมาก็จะมีตัว blind spot ตัวนี้มาเป็นโลโก้ Legance แบบนี้เลย เฟี้ยวๆแบบนี้เลย กระจกเนี้ยดีดีอยู่สองสามอย่าง อ่ะถามว่าดียังไงอย่างแรกก็คือสีของเขา สีของเขาจะเป็นสีออกสี ฟ้านะ สีฟ้าตัดแสง เดิมถ้าเป็นกระจกเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวพาดูนะ กระจกเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ อ่ะจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ อันนี้เดิม เดิมจะเป็นสีขาวเห็นปะ สีขาวแบบนี้นะ อันนี้เดิม แล้วกระจกอันนี้ปัญหาของเขาเนี่ยก็คือมันเป็นทรงตั้ง และใครที่เคยขับตัวกระจกแบบนี้ไทยนี้นะ มันยาว มันมองเห็นได้กว้างนะ ตัวนี้มาปุ๊บมองเห็นแคบมาก แคบจริงๆ อันนี้ใช้อยู่ มันมองไม่เห็นระยะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยจะมีปัญหาสำหรับตัว ตัวกระจกรุ่นนี้ ตัว Legance เขาก็เลยทำ กระจกตัวนี้ออกมาพิเศษ ก็คือเป็นตัดแสง เห็นปะแสงก็จะนวลขึ้น แสงนวลขึ้น ตัดแสงเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน แสงไม่สะท้อนกลางคืนก็จะไฟก็จะเป็นเม็ดสวย ก็คือไม่ฟุ้ง ไฟจากด้านหลังนะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตัว ด้านข้างเนี่ย ตัวเนี้ยเลนส์ตัวเนี้ยเห็นปะ เขาจะกว้าง เลนส์เขาจะกว้าง สังเกตยังไงเนี่ยฮะ มุมมุมนี้เขาจะมาตรงนี้ปุ๊บแฟลตมาแล้วก็แบบโค้งออกมา ทำให้มองเห็นตรงนี้ได้ได้ชัดเจนขึ้น จุดอับสายตาก็จะน้อยลง อ่ะ ส่วนที่สามก็คือตัว blind spot ตัวนี้นะ ก็คือมันจะมีเพื่อให้ เข้ากับระบบ แต่ว่าตัวระบบของตัวรถก็คือต้องรองรับ แต่บ้านเราเก่งอยู่แล้วแหละ ทำได้ ก็คือใส่เป็นตัว BSM เข้ามา นี่ เห็นไหม เขากระจก ประตูสองฝั่งเลยนะ เป็นห้าประตู เป็น Super เจ แอล ตัวเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ของตัว Blind Spot เขาจะอยู่ตรงนี้ ซ้ายขวา เวลามีรถวิ่งมาแล้วก็จะ มีไฟขึ้นมา สวยนะ สวยปลอดภัยแล้วก็ทันสมัย ตัวนี้ก็คือเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะไม่มีหน้ายาวนะครับ คือ ญี่ปุ่นจะไม่มีหน้ายาว มีเฉพาะตัว หน้าสั้นตัวนี้ ตัวหน้ายาวมีแค่มาเจตี้ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยผลิตละ ไม่ค่อยขายละ นะก็จะมีตัวหน้าสั้นตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ มีสองแบบก็คือเป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่ง จี ดี กับตัว สองจุดเจ็ด นะ เป็น gearbox แบบ หก speed gearbox หก speed บวกลบ ผ่านดูด้านใน เห็นไหม ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมี หลายระบบเลย อะไรมั่งก็ไม่รู้ อันนี้สลับจอปิดจออันนี้ ระบบป้องกันการชนตัวนี้กระจกมองกล้องมองหลัง นะแล้วก็ตัว traction control นี่จอก็จะเป็นแบบนี้ เป็นจอตัว ใหม่ล่าสุดเลย นะอันนี้เป็น อี ที ซี ญี่ปุ่น เหมือนบ้านเราเลย เหมือนบ้านเราที่ไปใส่นี่ gearbox ตัวนี้ gearbox อันนี้ก็คือเอ่อคันเกียร์เห็นปะมันจะเป็นบวกลบ อันนี้มีหก speed ก็จะไป บวกลบ บ้านเราก็จะมี D D สาม D สอง L ใช่ไหมแต่อันนี้คือจะเป็น บวกลบอันนี้เป็นเกียร์รุ่นใหม่ละ มีอะไรที่ต่างจากบ้านเราอีก ข้างในเป็นสีดำ แบบนี้เลย ข้างในเป็นสีดำแบบนี้ นี่กระจกสองหลังเป็นดิจิตอล เวลาวิ่งก็คือเป็น ดิจิตอลขึ้นมา ไม่ได้ใช้แบบสะท้อนข้างหลังแล้วถ้าเกิดมีขนของขนของก็สามารถที่จะ ดูข้างหลังได้ ส่วนอันนี้ก็เป็น Air Auto อย่างเฟี้ยว นี่เป็นรถ demo car เออ ตัวนี้ เป็น dark เหมือนกันสีดำนะตัวนี้จะเป็นสีดำให้ดูใกล้ สีดำ ขึ้นมา แบบนี้เลย สีดำขึ้นมาแบบนี้ ก็ไปเพิ่มก้านครุฑก็ได้ตัวนี้ถ้าอยากได้เป็น top top เหลือๆก็ใส่ก้านครุฑ เข้ามาอีกก็ไม่เท่าไหร่ วางฝาปิด นะสปอตไลท์ แหมมันน่าขับน่าใช้ดีจริงๆเลย เอาละคร่าวๆสำหรับวันนี้ ไปของเราก็คือตัวนี้แหละ ในส่วนของ blind spot ตัวนี้ ดีเมื่อกี้ไปทั้ง test ดูละเฟี้ยวเลยแหละ ใช้ได้ อันนี้เราพามาลองระบบ BSM ดูนะ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้จะเป็นเสียงเตือนนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวถ้าเกิดมีรถวิ่งเข้ามาในจุดอับสายตาแต่ถ้าเป็นปกติเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาในจุดอับสายตาก็คือทั้งมุมซ้ายแล้วก็มุมขวา คือถ้ามีวัตถุ ในมุมอับสายตา ทั้งซ้ายทั้งขวาเขาก็จะขึ้นโชว์ที่กระจกนะครับทั้งซ้ายและและขวา อย่างคันนี้เป็นต้นนะ